คิดดูดิโอกาสดีๆอ่ะมันไม่ได้มีมาบ่อยๆแต่นี่โอกาสดีๆมันเข้ามาพร้อมกันสองโอกาส เพื่อนๆคิดว่า Sirin จะเลือกเอาเงินครึ่งแสนหรือจะเอาความฝัน ดีใจจนพูดไม่ออกอ่ะไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันดีใจอ่ะมันรู้สึก สาแก่ใจที่เราเราได้ชนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Sirin มีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทราบนะคะแล้วอยากจะให้เพื่อนๆอ่ะช่วยกันคิดด้วยว่า สิ่งที่ Sirin เลือกอ่ะมันถูกต้องแล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะ เอาข่าวดีเรื่องแรกก่อนนะคะเรื่องแรกก็คือที่ Sirin คุยไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วเนาะว่าปีนี้ Sirin จะมีโปรเจกต์ใหญ่นะคะก็คือ Sirin จะได้ไปขายของในงานที่หมู่บ้านข้างๆนะคะงานนี้เรียกว่างาน Fête de la Route หรือเป็นงานแสดงศิลปะข้างถนน งานนี้จะมีการแสดงศิลปะ หลากหลายประเภทนะคะเป็นศิลปะแนวฝรั่งแหละไม่ว่าจะเป็นการแสดง ศิลปะที่มี มีเหมือนกับหุ่นแล้วก็มีดนตรีประกอบ นู่นนี่นั่นคือเป็นเป็นงานใหญ่ ของที่นี่เลยจัดขึ้นทุกปีนะคะแล้วแน่นอน มีงานแบบนี้ก็จะต้อง มีอาหารขาย <laughs> Sirin ก็เล็งงานนี้มาหลายปีแล้วนะคะแล้วปีนี้ Sirin ก็มีโอกาสได้ไปขายอาหารในงานนี้ <laughs> งานนี้นะคะเริ่มตั้งแต่เช้า ถึงค่ำเพราะฉะนั้นอ่ะอาหารอ่ะมันขายได้ทั้งวันอยู่แล้วคนกินเรื่อยๆเพราะจะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีคือมีอาหารเยอะมีบูธอาหารเยอะมากอ่ะแต่ Sirin ก็จะเป็นหนึ่งเดียวที่จะได้ขายอาหารเอเชียในนั้นนะคะตั้งแต่เช้ายันเย็น เพราะฉะนั้น Sirin ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมปอเปี๊ยะไปอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นพันอะเป็นปอเปี๊ยะเป็นพันอันแล้วก็ซาโมซ่าแล้วก็อาจจะเอานู่นนี่นั่นไปขายแบบที่ง่ายๆไส้กรอกทอดลูกชิ้นทอดอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ขายของทอดบ้านเราอะเพราะ Sirin เคยขายพวกไส้กรอกไส้กรอกทอดแล้วไส้กรอกที่ห่อเกี๊ยว Sirin ก็ไม่ได้เอาของราคาแพงไปขายเนาะซาโมซ่าก็ตัวละหนึ่งยูโรปอเปี๊ยะก็หนึ่งยูโรห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ขายทั้งวันแบบเนี้ย Sirin ว่ารายได้ไม่ต่ำกว่าครึ่งแสนแน่นอน งานนี้นะคะจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เนาะ ผ่านไปนะคะ งานที่หนึ่งมาถึงงานที่สองนะคะงานที่สองก็คือ ถ้าเล่าไปอย่าขำนะ Sirin อยู่ฝรั่งเศสมาสิบสองปีแล้วและตลอดระยะเวลาสิบสองปีเนี้ย Sirin ก็ไม่เคยได้วอกแวกอะไรไปไหนซึ่งก่อนหน้านี้ Sirin เป็นคนที่ชอบผจญภัยชอบอะไรที่มันท้าทายชอบอะไรที่แบบมันต้องแข่งกับตัวเองเยอะๆอ่ะ เออพอมาอยู่เนี่ยพอแต่งงานมาอยู่เนี่ยสิบสองปีอ่ะ Sirin ก็เป็นแม่บ้านทำงานเลี้ยงลูกดูแลสามีคือชีวิตอยู่อย่างเงี้ยสิบสองปีไม่ค่อยได้มีอะไรหวือหวาตื่นเต้น เหมือนเหมือนสมัยก่อน พอมาอยู่ที่นี่ทำงานนวด Sirin ก็พูดกับพ่อเลี้ยงบ่อยๆว่า ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตฉันอยากจะลงแข่งนวด เป็นการแข่งนวดอะไรก็ได้นวดของฝรั่งก็ได้ของฝรั่งเขาจะมีนวด international แล้วก็ ขอเอ่อนวดเอ่อ หมอนวดมือทองรางวัลหมอนวดมือทองอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นของฝรั่งนะคะ Sirin ก็อยากไปมากแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ไปสักครั้งเดียว ที่น่าตื่นเต้นที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือปีนี้นะคะทางสมาคมนวดไทยได้จัดการแข่งขันนวดไทยแชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบสอง ที่ฝรั่งเศสแล้วปีนี้ก็เป็นครั้งแรกของฝรั่งเศสด้วยที่เขาเอาเข้ามาจัดในประเทศนี้ แล้ว Sirin พอเห็นข่าวเนี่ย Sirin แบบเฮ้ย เหมือนมันฝันน่ะมันฝันว่าเราอยากจะไปอ่ะแล้วตอนนี้เราเรามีความพร้อมที่จะไป เราเรามีโอกาสที่จะไปแล้ว Sirin ไม่อยากเสียโอกาสอีกอ่ะ ใจที่อยากไปนะคืออยากจะไปเปิดประสบการณ์อ่ะอยากจะไปลองดูสักครั้งในชีวิตอยากจะไปเห็นอะไรใหม่ๆบ้างอ่ะ Sirin อยู่นี่ Sirin ก็อยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้านจริงๆนวดก็อยู่เหมือนกับ ไม่ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเจอฝูงไม่ค่อยได้มีสังคมชีวิตคือติดบ้าน ตอนนี้ Sirin อยากจะออกไปเจอผู้คนบ้างอยากจะออกไปดู คนอื่นๆบ้างไปดูพี่น้องหมอนวดร่วมวิชาชีพเดียวกันเฮ้ยเขานวดเป็นยังไงเขาไปถึงไหนกันแล้วเออเราอยากจะเหมือน เหมือนอยากจะออกจากกะลา Sirin อยู่นี่มีความรู้สึกว่ามันก็มีความสุขดีมันก็ happy ดีลูกค้าก็ happy ดีแต่เรารู้สึกว่าเรายังอยู่ในที่แคบอะเราเราอยากจะเปิดกว้างกว่านี้เปิดหูเปิดตากว้างกว่านี้แล้วที่สำคัญเราจะได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง Sirin เป็นคนชอบเรียนรู้เรารู้และนิสัยเราอะเป็นแบบนี้เราชอบเรียนรู้เราอยากรู้เราอยากเห็น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้อยากเห็นเราก็จะต้องไปเราก็จะต้องไปให้ให้ไปอยู่จุดตรงนั้นน่ะ แต่ที่พีคของพีคก็คือการแข่งขันครั้งนี้เขาจัดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ใช่ ยี่สิบห้า มิถุนายน วันเดียวกับที่จะมีงานศิลปะงานใหญ่วันเดียวกัน วันเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาต้องเลือก เพื่อนๆคิดว่า Sirin จะเลือกเอาเงินครึ่งแสน หรือจะเอาความฝัน คือเงินก็อยากได้ เพราะเราจะได้มีเงินไปเป็นทุนเพื่อที่จะทำธุรกิจของเราขยายธุรกิจของเราต่อ ประกวดก็อยากไป เพราะมันเป็นฝันเหมือนกับว่าเราจะไปเติมเต็ม เติมเต็มให้หัวใจเราอะว่าอย่างนั้นดีกว่า จะได้ไปเปิดโลกเปิดหูเปิดตา ทีนี้ Sirin ก็เอามาคิดคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก สรุป Sirin เลือก Sirin เลือกตามความฝันค่ะ Sirin ไม่เอาเงิน เออ เลือกฝัน เงินไม่เอา <laughs> เพราะว่าเราก็อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนาะ มันก็เลย สี่สิบ มาแล้ว ปีนี้ Sirin อายุ สี่สิบสอง นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเงินมันก็สำคัญ แต่เราก็เราก็ยังพอมี เราก็ยังไม่ได้ลำบาก Sirin ไม่ได้ลำบากนะคะ เอ่อ บ้านเรารู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักเก็บ คือโอกาสดีๆอ่ะ คุณคิดดูดิ โอกาสดีๆอ่ะ มันไม่ได้มีมาบ่อยๆ แต่นี่โอกาสดีๆ มันเข้ามาพร้อมกันสองโอกาสในวันเดียวกันน่ะ มัน มัน คือถ้าเกิดว่ามันห่างกันสักหนึ่งอาทิตย์อะ Sirin เอา เอาคว้าสองอย่างเลยนะ ไม่เลือกเลยนะ เอาทั้งสองอย่างเลย จับปลาสองมือเลย แต่เนี่ยมันจับปลาสองมือไม่ได้อะ มันต้องปล่อยอย่างใดอย่างหนึ่งไปอะ Sirin ก็เลือกที่จะคว้าเอาฝันตัวเอง แล้ว Sirin ก็คิดว่า เออ ช่างมันวะ เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ เออ เดี๋ยวไปแข่งกลับมาค่อยไปหาใหม่ <laughs> และตอนเนี้ยก็ลงสมัครแล้ว ทุกคนแบบ เออ ทุกคนก็ตกใจอยู่เหมือนกันเนาะ Sirin ลงสมัครนวด นี่พูดจากใจจริงเลยนะ การที่ Sirin ลงแข่งขันครั้งนี้อ่ะ Sirin ไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ว่าฉันจะต้องชนะได้รางวัลที่หนึ่ง มันไม่ใช่นะ เป้าหมายของ Sirin แค่ ฉันได้ออกไปอ่ะ ได้ออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ ได้ออกไปเรียนรู้ ได้ออกไปเจอพี่น้องหมอนวดไทยอ่ะ แค่กล้าก้าวออกไปจากตรงเนี้ย Sirin รู้สึกว่า Sirin ชนะแล้วนะ Sirin ชนะแล้ว คือการชนะตัวเอง ที่กล้าออกไป ที่ยอมปล่อยจากงานอีกงานหนึ่งมาลองทำในสิ่งที่ ที่เราเราอยากจะทำเราตั้งใจสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ แต่การไปแข่งเนี่ย Sirin ก็แน่นอนแหละเราต้องทำเต็มความสามารถอยู่แล้ว งานหลักจริงๆของ Sirin ก็คือทำนวดนะคะ Sirin ทำนวดส่วนขายอาหารไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดแล้วก็บ้านข้าวกล่องอันนี้เป็นแค่งานเสริมนะคะเป็นแค่เสริมเฉยๆคือทุกอย่างงานที่ Sirin ทำทั้งสองอย่าง ทุกอย่างนั่นแหละคือ Sirin ทำเพราะว่าเรารักอะเรารักในงานเหมือนกับทำ YouTube อะ Sirin เป็นคนชอบพูดชอบบอกชอบให้อ่ะอยากจะให้อ่ะบางทีรู้อะไรมานิดๆหน่อยๆเออมันดีว่ะมันดีก็อยากจะบอกอ่ะอยากบอกต่ออ่ะ ก็เลยมีความสุขกับการทำคลิปแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอ ได้ตัดต่อวิดีโอมันเรามีเรามีความสุขกับเราอยู่กับมันได้นานอ่ะ เพราะเราชอบเรารัก สิ่งที่ Sirin ทำทุกวันนี้แฮปปี้หมดทุกอย่างถึงแม้ว่า เวลาในการนอนมันจะน้อยกว่าปกติแต่เราก็แฮปปี้อ่ะเราเราโอเค ทีนี้ Sirin ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้กับงานนี้ด้วยนะคะเป็นสมาคมนวดไทยนะคะ Sirin จะแปะ เพจของสมาคมนี้ไว้ให้นะคะใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็เออเข้าไปกดติดตามเพจของเขาด้วยนะคะ แล้ว ในงานนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน เขาจะมีเออ Sirin ก็เพิ่งรู้นะตอนสมัครไปแล้วว่าผู้เข้าแข่งขันทุกท่านมีสิทธิ์ได้ ร่วมกิจกรรมพิเศษนั่นก็คือการประกวดมิสปา อืมประกวดมิสปา Sirin ก็ได้ทำคลิปวิดีโอเล็กๆแล้วก็ส่งไปให้ทาง ทางสมาคมนะคะทางสมาคมก็ตัดต่อคลิปของผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ได้หมายเลขนะคะเพื่อที่จะใช้ในการโหวตเนาะทุกคนสามารถโหวตได้นะคะ Sirin ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนนะคะร่วมกันโหวตเป็นกำลังใจให้พี่น้องหมอนวดไทยใครก็ได้ที่คุณชื่นชอบหรือโหวตให้ Sirin ก็ได้นะคะยินดีเข้าไปดูกันก่อนเข้าไปกดถูกใจกันก่อนจะได้เป็นกำลังใจให้ทางสมาคมแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ Sirin ก็หวังว่า สิ่งที่ Sirin ตัดสินใจเนี่ย เพื่อนๆจะเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้ Sirin นะ ยังไงก็แล้วแต่ Sirin ก็จะทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถ ไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลอะไรกลับมาบ้าน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต คือมันรู้สึกดีใจอ่ะ ดีใจจนพูดไม่ออกอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันดีใจอ่ะ มันรู้สึกสาแก่ใจที่เรา เราได้ชนะตัวเองอ่ะ เราได้ก้าวออกมาจาก comfort zone ของตัวเองอ่ะ เราจะได้ไปเจอผู้คนเจออะไรเยอะแยะอ่ะ Sirin คิดว่าเนี่ย Sirin ชนะแล้ว แค่นี้โอเคแล้วสวัสดีค่ะ เกซิลินลิก้า ชื่อเล่นชื่อ Sirin ค่ะ Sirin อาศัยอยู่ที่เมืองอาเมียง ทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศส ในการเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ Sirin ถือเป็นเกียรติและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะนี่คือการได้เปิดประสบการณ์ใหม่เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเอง และจะขอมุ่งมั่นสร้างชื่อเสียงให้กับศาสตร์นี้ได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมกันมาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นี้ ขอโหวตให้ Sirin เป็นกำลังใจให้ Sirin ด้วยนะคะ นวดไทยมรดกทางวัฒนธรรมไทยสู่มรดกโลก กับเฟรนช์นวดไทยแชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกณกรุงปารีส และพบกันค่ะเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ขอบคุณค่ะ